วันนี้เราจะมาทำเมนูไก่ทอดเกาหลีกินกัน สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือปีกไก่หรือน่องไก่ ของผมใช้เป็นส่วนปีกอย่างเดียว ใช้ทั้งหมด 7 ชิ้นด้วยกัน ของที่เราจะทำการหมักตัวไก่ จะมี รสดีหมู 1 ช้อนชา ตามด้วยพริกไทยแบบละเอียด 2 ช้อนชา ผมใส่เกินไปเนื่องจากช้อนชามันเข้าไปไม่ถึงนะ แป้งเราใช้ 2 ชนิด ชนิดแรกที่เราใช้หมักจะเป็นแป้งมัน ใช้ 2 ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าแป้งให้เข้ากัน และเติมน้ำลงไป หลังจากนั้นเราก็จะคลุกให้ตัวน้ำกับตัวแป้งเข้ากัน และทำการหมักทิ้งไว้ 20 นาที แป้งอีก1ชนิดจะเป็นแป้งโกกิ เราจะใส่ทีหลัง หลังจากที่ ทำการหมักเสร็จแล้ว และต้องการจะทอด ค่อยนำแป้ง โกกิลงไปคลุกเคล้าก่อนทำการทอด ระหว่างรอเราจะทำการเตรียมซอสไก่เกาหลี ซอสไก่เกาหลีเราจะมีน้ำเปล่า ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก เนยจืด พริกป่น กระเทียมสับ เริ่มจากการตั้ง กระทะเปิดไฟแรง ให้กระทะร้อน หลังจากที่เนยละลายเป็นน้ำ เราจะทำการเบาไฟ อ่อนที่สุด เพื่อทำการใส่เครื่องปรุงหรือส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ ในขั้นตอนนี้ถ้าหากเราไม่เบาไฟหรือใช้ไฟแรงเกินไปจะทำให้ส่วนผสมหรือเครื่องปรุงเราไหม้ก่อนที่เราจะทำการ ตีส่วนผสมเสร็จ ตรงนี้จะใช้น้ำผึ้งทั้งหมด 5 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศ 2 ช้อนโต๊ะ ซอสพริกหรือ ซอสสุกี้ 2 ช้อนโต๊ะ แบบเผ็ด ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 4 ช้อนโต๊ะ เพื่อไม่ให้ส่วนผสมมีความหนืดหรือติดกันเกินไป กระเทียมสับ 1 ช้อนโต๊ะ พริกป่นละเอียดแบบเผ็ด 2 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นทำการ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ให้ส่วนผสมทุกอย่างละลาย ปรับไฟมาอยู่ที่ระดับกลาง ทำการเคี่ยวส่วนผสมทุกอย่างให้มีความหนืดและเข้ากัน ส่วนผสมทั้งหมดถ้าหากเย็นแล้วเราจะทำการใส่กระปุกไว้เพื่อใช้ครั้งต่อไป ไก่7ชิ้นผมใช้ตัวซอสเกาหลีที่เรากำลังทำอยู่เพียงแค่2ช้อนโต๊ะ ราดบนตัวไก่ หลังจากที่เราหมักไก่เสร็จเรียบร้อยทำการคลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะโรยแป้งโกกิลงไป ทำการเขย่า ให้แป้งโกกิติดกับตัวไก่ เรียบร้อยแล้วทำการตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน ในระดับที่พอดีไม่มากเกินไป ระดับไฟควรให้เหมาะสม ไม่ร้อนเกินไป ถ้าสังเกตเห็น ตัวระดับไฟที่เป็น 2,000 ตรงนี้มือผมไปโดน ควรจะระวัง หากเราใช้ไฟที่แรงเกินไปจะทำให้ตัวไก่ ข้างนอก สุกไปก่อน และข้างในไม่สุก ควรจะค่อยๆทอด ให้มีสีเหลือง ตรงนี้จะทอดทีละ4ชิ้น หลังจากที่เราทอดไก่เสร็จทั้งหมดแล้ว เราจะทำการราดซอส ซอสตรงนี้ผมกรอกใส่แบบเย็นๆ ไม่ทำการอุ่นอะไรทั้งสิ้น นำซอสที่เราจัดเตรียมไว้ทาบนตัวไก่ ใช้ไม้ทาหรือนำไก่ไปคลุกกับตัวซอสก็ได้ หรือทำการเขย่าให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะใช้งาขาวหรือต้นหอมทำการโรยบนตัวไก่ แต่ของผมใช้เป็นออริกาโนในการราดเพื่อตกแต่ง ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ชอบคลิปทำอาหารยังไงฝากกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ